ไม่ ข้าจะไม่กินอะไรทั้งนั้น องค์หญิงถูกจับตัวขังคุก ท่านจะให้ข้ากินอย่างนั้นหรือ องค์ชายบีมเทพ อย่าดื้อแบบนี้ได้ไหม เจ้าน่ะเป็นห่วงโชบนาจนลืมไปแล้ว ว่าพ่อกับแม่เจ้าน่ะห่วงเจ้ามากมายขนาดไหนกัน ดีนะ ที่เรามาถึงทันเวลานะ ไม่อย่างนั้นเจ้าก็คงจะ สละตัวเองแทนโชบนาไปแล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ข้าจะอยู่ยังไงกันล่ะ ไม่ท่านแม่ ไม่ใช่แบบนั้นเลย ข้าบังคับให้โชบนา ไปฝึกธนูกับข้าเอง นางไม่ผิดเลย พอแล้ว พอได้แล้ว เจ้าพูดอะไรข้าก็จะไม่ฟังอีกแล้วล่ะ ท่านพ่อ ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าคำว่าศิษย์หนึ่งเดียวแปลว่าอะไร
พ่อเข้าใจเจ้าดี แต่ว่าเจ้าไม่ต้องห่วงหรอกนะ พรุ่งนี้ พ่อจะพูดทุกอย่าง ที่เจ้าเล่าให้ฟังในชั้นศาล
ข้าไม่เคยเห็นคดีแบบนี้มาก่อนเลย ราชาเนี่ยจะลงโทษองค์หญิงหรือเปล่า
แน่นอนสิราชวงศ์ชารุกยาเคยลดหย่อนในเรื่องกฎหมายที่ไหนเล่า ราชาแห่งบารุตยุติธรรมจะตาย
ท่านราชา ถ้าท่านลงโทษองค์หญิง มันก็เหมือนท่านลงโทษตัวเอง
ราชินีขอละไม่ต้องพูดแล้ว ตอนนี้สถานการณ์ไม่เข้าข้างเรา อย่าทำให้อะไรมันแย่ไปกว่านี้เลย
ก็ได้ข้าจะไม่พูดนะแต่อย่างน้อยบอกข้าหน่อย ว่าท่านจะลงโทษลูกสาวท่านยังไง
อาดินาถ เอาตัวคนร้ายมาที่ศาล
พระยากาท่านราชา พาตัวองค์หญิงโชบนา มาที่ศาลได้แล้ว
ท่านราชาเพราะว่าข้าเป็นราชาแห่งซาวราสตรา ข้าขอให้ท่านตัดสินอย่างยุติธรรม และ ไม่รุนแรงเกินไป
ขออภัยท่านราชา แต่นี่คือศาลแห่งบารุต ข้าคนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์ตัดสิน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น บทลงโทษก็มาจากปากข้าทั้งนั้น โชบนาทำผิด ที่นางไปฝึกเรียนอาวุธโดยไม่ได้ขออนุญาตข้าก่อน อย่างแรก โชบนาเป็นคนร้าย ต่อราชินีแห่งเทพปาทานราชินีวิเจลักษมี ราชินี ข้าสัญญากับท่านว่า ข้าจะไม่ฝึกใคร นอกจากองค์ชายบิมเทพ ข้าจะฝึกแต่องค์ชายบิมเทพ คนเดียวเท่านั้น และจะไม่มีใครเรียนวิชาจากข้าอีก ข้ามั่นใจ และยังยืนยันคำเดิมแต่ว่าโชบนา โชบนาทำผิดที่นางทำให้ข้าผิดคำสัญญา นางทำผิด และหลังจากนี้ โชบนาจะไม่ได้เป็นองค์หญิงอีกต่อไป นางจะไม่ได้เป็นองค์หญิงอีกต่อไป
ว่ายังไงนะท่านราชา
ราชินี ท่านอย่ามายุ่ง ในเรื่องการตัดสินบ้านเมืองของบารุต นางฆ่ามัมตาด้วยอาวุธ และทักษะที่นางถูกห้าม ว่าอย่าเรียนและผลที่ตามมา คือนางทำให้ลูกสาวของชาวบ้านคนหนึ่งต้องตายอย่างน่าเวทนา เพราะว่าโชบนาทำให้พ่อแม่พวกนั้นเสียลูกสาวไป นางจะต้องขาดความรัก จากพ่อแม่เหมือนกันแล้วนางจะถูกตัดสิทธิ์ ในฐานะองค์หญิงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พี่ชายของข้าคิริชชารุกยา และราชินีอินดูมาตี หรือว่าใครก็ตามจะไม่ได้รับสิทธิ์ ให้เข้าไปพบโชบนา จากวันนี้ โชบนาจะอยู่ในฐานะลูกสาว ของรามราตรีกับสามีของนาง โชบนาจะถูกพรากสิทธิ์ทุกอย่างที่นางมี จนกว่ารามราตรี และครอบครัวของนาง จะให้อภัยนาง จากวันนี้ ตั้งแต่เช้ายันค่ำ โชบนาจะต้องทำหน้าที่ ในฐานะลูกสาวในบ้านของรามราตรี หลังจากพระอาทิตย์ตก โชบนาสามารถกลับวังได้ แต่ข้าไม่อนุญาต ให้ใครพบนาง และนางต้องอยู่ที่ห้องคนใช้เหมือนคนใช้คนหนึ่งเท่านั้น